คลินิกด่านต่อไปคือคลินิก
สองชั้น
โอ้
โอ้
โอ
จ้า
โห้
ยอย่างกว้างท่านผู้ชม
โอ้ my god
หากันให้วุ่นละงานนี้
นี่เลยฮะหาคนไข้เลยฮะ
โอ้
อ๋อคนนี้ครับ
คนไข้
ขอเป็นเครื่องตรวจจับผีแล้วกันนะ
พบเจอผีด้วยเทอร์โมมิเตอร์
ขอนี่ อี เอ็ม เอฟ อ่ะภารกิจคือระบุผีหยุดผีด้วยไม้กางเขนพบเจอห้องผีด้วยเทอร์โมมิเตอร์พบเจอห้องของผีด้วยเครื่องมือตรวจจับผี
คุณเปิดนะโอ้โหเวลานับแล้วโอ้โหเปิดทำไมนี่ครับเนี่ย
ผีตัวนี้มีชื่อว่า
คุณคุณเปิดที่เราต้อง
เดวิดเบอร์เกอร์
โทษทีนะแต่ผมต้องรีบเข้าไปก่อนนะครับนอกจากเออเวลาเปิดไปแล้วฮะเปิดแล้วเปิดเลยโอ้โห
โอเค เลมอนคลินิก
โคตรกว้าง
เชีย โอ้โหกว้างอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย
มันก็แมปใหญ่หรือ
โอ้โห
งานนี้โอ้ย ยาวแล้วฮะท่านผู้ชม เหมือนแบบยิ่งแบบมาลึกเรื่อยๆก็จะยิ่งแบบเจอด่านยากๆขึ้นนะครับผมท้าทาย
กว้างขึ้นเรื่อยๆ
ใช่จากตอนแรกที่เป็นบ้านหลังเล็กๆน่ารักน่ารักตอนนี้มาถึงโอ้โหคลินิกใหญ่แล้วยังไม่จบนะเนี่ยยังมีอีกหลายแมปเลยนะเนี่ยอยากรู้จริงๆว่ามันจะขนาดไหนเชียวโอ้แล้วก็แบ่งเป็นห้องห้องด้วยพระเจ้า มีห้องห้องคนไข้อีก
คนไข้ชั้นเต็มมีตู้ให้หลบด้วยโอ้โหสุดยอด โอเคนี่ตู้ออก
กว้างมากกว้างมากบอกเลย มาเข้าไปเปิดฟงเปิดไฟให้เรียบร้อยก่อนฮะ จะได้ดูแบบไม่น่ากลัว พอ สว่าง
I'm so scared I'm so scared
อะไรก็ไม่ น่ากลัว
ชั้นสองก่อนนะครับผม
โอเค
ดูว่ามีอะไร
โอ้ยกลัว
แต่กลัวว่ามันน่าจะหมดสองนาทีก่อน
<laughs> ใช่ ชั้นสองครับ มาดูชั้นสองสิ
เกิดแล้วมั้ง
มาแล้วบ้าง
มา
สองนาทีแล้วล่ะ
คนกลัวผีอย่างผมนี่คือหัวใจวายตายงานนี้
เอาล่ะเดี๋ยวผมขอวัดระยะตรงนู้นแล้วกันลองถ่ายลองกดถ่าย
อ่ะเตรียมเตรียมเปิดวัดได้เลย
อืมไหนดูดิ
อ้าว
test
อ่าโอเคไม่มีอะไร
ถ่าย test โอเค
โอ้นี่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 
อ๋อโซนเบเกอร์ไฟฟ้าหลัก
อืมอุ้ย
ใครไปเจอ
ไอ้ห่า
กดสับทันทีเลย
แล้วใครไปโยกผิด
<laughs>
ใครเป็นคนตำ
ใหญ่มาก
ใครตำเนาะใครตำ
กว้างแล้วมันเป็นทางยาวนะครับ
แล้วมันทางแยกห้องแยกเยอะด้วยอ่ะ
ครับไป
โอ้โห
แล้วเราต้องหาอะไรบ้างนั้นเรายังลืมเลย
เอ่อ หลักๆคือหาตัวจับผี
จุ๊บ
ด้วยเครื่องตรวจจับผีกับเทอร์โมมิเตอร์
เทอร์โมมิเตอร์ก็คืออยู่กับฉันอะไป
โอ้ประตูปิดหน้าตีนะ
อ่าฮะ แล้วก็มันน่าจะเซ็นเซอร์เลยมั้งที่มันบอกหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อะไรว่าลืมไปแล้ว
อยู่ข้างหน้าเลยเสียง
อืมอืมระวังนะระวัง
แบบอารมณ์แบบสปาอันหน้าอะไรอย่างเงี้ยผมเอ่อคุม
สำรวจ
คุม
<laughs> jumpscare เลย
วิ่งอยู่ที่ใครอ่ะ
กี่ขีดนะไม่ขึ้นสักขีดเลยเหรอ
อืมไม่มีขึ้นอะไรเลยไม่ตีดไม่แต๊ดอะไรทั้งทั้งทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไม่ขึ้นเลย
ไม่หนาวเลยมีแต่ร้อนพอ
<chuckles>
ไม่มีอะไรเลยแสดงว่ามันอยู่ที่อื่นไม่ได้อยู่แถวนี้แน่เลย
ไม่ติดไม่แตกเลย
<chuckles>
ตรงนี้อูที่ซ่อนเยอะมากนะฮะ
ว้าว
อู้สามารถหลบได้เลยคือว่าถ้าถ้าแยกกันนะก็มีสิทธิ์ที่จะรอดได้อยู่แต่ถ้า
เฮ้ย fingerprint fingerprint จัดไปเฮ้ยไอ
อันนี้
เลย
สัตว์
เนี่ย
ไหนไหนไหน
อ่ะเดี๋ยวดิหลังเอ้ยไม่ใช่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมานี่มานี่
โอ้นั่นไง
มามาถอยถอยถอยมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไอเอาไม้กางเขน
แอบแอบตู้ใครได้แอบตู้ได้
อยู่ไหนอยู่ไหน
กล้องกล้องกล้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาพี่หมอมานี่ก่อนเจอแล้ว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 
เฮ้ ย คุณอากิ
อันนี้
แม่เรา
<chuckles>
โอ้ดิ้นเลยศพดิ้นเลย
ทำไมมันมาหาคนเดียววะ
โอ้ยตายแล้ว
<chuckles>
โหมันโผล่
เอาล่ะ
ทำไมมันมาเล็งผมคนเดียว
มาแบบ
โอ้ย
วะ
นี่ฮะเออดูได้เลยฮะ
คนมีตั้งสามคนวิ่งมาหาคนคนเดียว
เออถ่ายเฮ้ย โอ้ตัวอะไรวะ
ตัวดำดำสูงสูง
เอออย่างน่ากลัวเลยอะ โคตรน่ากลัวเลยตัวนี้
มาเป็นยมทูตเลยฮะ
เออมันเหมือนยมทูตเลยอะ
ใช่มันมีไม่มีขาด้วยไม่มันไม่มีขา
เชี่ยเจอยมทูตว่ะ
เอ่อเครื่องตรวจชีวิต
มันลอยมันลอยมา
ฟิลลอยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหแล้วแป๊บ
ปื้มปื้มดู
ใช่
เดียวเอง
ปื้มดูให้หน่อยว่า
นิ้วแหลมแหลมจิกแบบตัวแม่
ผ่านผ่านอะไรได้ได้แล้วบ้าง ไอ้ปื้มยังชักอยู่เลย
ไม่ทันนะ
โอ้ตายละศพงอเลย
แน่
ไอ้ปื้มยังชักอยู่เลยอ่ะ
จริงป่ะเนี่ย
ศพคุณปื้มยังชักอยู่เลยนะผมตอนนี้ <laughs> ชักไม่หยุดเลยนะตอนนี้น่าสงสาร
พิมมาบอกว่ามาเล่นได้อะ มาแล้วก็มาเล่นกันอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาเล่นกันนะ
Come and play อะ
ตกใจคุณอังกิ
ตกใจศพ
ศพดิ้น
<laughs> นู่นไงคุณอากีด้วย
ให้เดานะครับว่ายมทูตนี่น่าจะอยู่มานานแล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลงลงลงไปทางนู้นดูสิ
ไปไหนวะ
ตรงนี้ไม่น่ามีแล้วล่ะ ตรงนี้น่าจะเคลียร์
เหมือนยมทูตคอยมาดูแลคนไข้ยังไม่รู้เลย
<laughs> เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
แสดงว่าตอนนี้มันไม่ล่าใช่ไหม
มันเงียบเลยอ่ะ
ยังฮะ
อี เอ็ม เอฟ นิ่งมากเลย ไม่ตีดไม่แตดเลยอ่ะ
เปิดกระโหลก
ฮะเจอ
เปิดกระโหลกแล้ว
อ้าวชิบหายละชิบหายละ
เฮ้ย
เปิดกระโหลกผีทำงาน
เชี่ยผีทำงานอ่ะเดี๋ยวพี่
ระวังนะชั้นสอง
ชั้นสองด้วยมามีระวัง
ผีกำลังจะล่าในไม่
เดี๋ยวดีมีเดี๋ยวดีไม่มากางเขนเดี๋ยวเรามันมาก่อนเ
ว้าย
ช้า
ดี๋ยวจะวางอัดหน้ามัน
อยู่ไหนก่อน
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวฟังฟัง โอ้ยเหี้ย เย้
เสียงเท้ามันอยู่ข้างบนอ่ะ
เฮ้ย
ตายตายซะมึงมันเดินไปฝั่งนู้นละทางทางโถงนู้นละแต่แต่อืมไม่ไม่รู้ไอ้อี
ผมคิดว่าเน็ตมันดีเลยหรือเปล่าฮะเสียงทำไมผมเอ่อได้ยิน
เอ็มเอสเลยอะ
เหมือนกันเหมือนกัน
สงสัยอาจจะเกิดเหตุที่
มันหลงทาง
ไฟดับเลย
อินเทอร์เน็ตขึ้นนะครับเพราะว่าเสียงมันดีเลยมากฮะ
เมื่อกี้ตรงนี้มันเปิดติดไหมอ่ะ คุณ ABC คอมเมื่อกี้คอมมันติดไหม
มันดี
อ๋อตรงนี้ทำงานเหรอตรงนี้ทำงาน
นี่ไง
ห้องนี้เหรอเดี๋ยวลองเดินให้ทั่วห้องดูสิคุณ
นะพี่หมอ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเราลองเช็คเช็คทีละห้อง
เดี๋ยวเช็คก่อนนะเดี๋ยวเช็คก่อนว่าข้างล่างมีหรือเปล่า
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละห้องนี้แหละ
น่าจะห้องนี้
ห้องนี้แหละ
แต่มันไปชั้นสอง
หยิบแล้วเดินมาแถวนี้สิ
ผีเล่นจอ
เห็นมากนะเอา
เดินรอบห้องเดินเดินรอบห้องเลยโอ้แสดงว่าห้องนั่นแหละ
แสดงว่ามันอยู่
อ๋อนี่นี่ห้องศพคุณอากิตรงนี้
เฉพาะในห้องนั่นแหละ
เราลงไปข้างล่างไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห้องนี้ห้องนี้
มันออกมันออกแล้วมันออกแล้วระวัง
เสียงต้อง
อยู่ไหนอะ
สักครู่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 
อยู่อยู่ไม่รู้ฮะ
หาหาตู้ตอนนี้อยู่ข้างๆตู้ก่อนแอบตู้อยู่เออจะหาตู้ก่อน
หนูหนูมามิหนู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 มามาซ่อนตรงตู้นี้เลย
ชั้นสองนะคิดว่าน่าจะชั้นสอง
ไอชิบหายละชิบหายละ
เดี๋ยวเดินไปดูให้
หนูหนูหนูซ่อนโอ้ยเฮียไอสัตว์
เอาละดีเลยอย่างนี้ต้อง
อี เอ็ม เอฟไม่ขึ้นเลย ไม่ติดไม่แตดเชี่ยตามหลังมาแล้วไปยังไปแล้วมั้งโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าวแล้วกูอยู่ข้างบนน่ะ
คุณ เอบี ซี ชั้นสองมันเป็นห้องน้ำอ่ะ
หนู
ไม่ใช่ละ
ทำไมมันไม่ติดไม่แตด
เหรอครับ
เดี๋ยวต้องต้อง talk แล้วล่ะ เดี๋ยวนี้ต้อง talk แล้ว
ฮะ
ใช่แสดงว่าห้องข้างล่าง fingerprint ขึ้นอีกแล้ว
อืมโอ้โห fingerprint เพียบเลยนะ
เยอะเลยอ่ะ
เนี่ย fingerprint ขึ้นเมื่อกี้มีไหมเจ๊
อย่างเยอะ กดค้าง
freezing เจ๊ถืออะ
รู้สึกไหม
ไม่มีเลย
ไม่เป็นจับค่าอะไรไม่ได้เลยไอ้ผีห่าเนี่ย
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
อี เอ็ม เอฟ ไม่ขึ้นสักกะตีแตด
คุณ เอ บี ซี มาเอาสมุดหน่อยหรือเจ๊ก็ได้หรือใครก็ได้มาเอาสมุดหน่อย
เออสงสัยต้องต้องเปลี่ยนเครื่องมือแล้วล่ะมามิ เครื่องมือไอ อี เอ็ม เอฟ คงไม่น่าช่วย
อะไรบิ๊กไปไหนอ่ะ
อ้าวเดินสวนกับมามิเมื่อกี้เนี่ย มามิข้างหลัง
ผมผม mark ไว้อะ
ไปลงลงไปเปลี่ยนอุปกรณ์ดีกว่าอุปกรณ์ที่เราถือคงไม่ไม่น่าใช้ได้แล้วล่ะ
ไม่น่า
ไอเนี้ยจับยาก
ผมรอข้างล่างแล้วเผื่อมันลงมา
อาจจะต้องใช้ motion sensor
โอ้โห อ่าลองลองขึ้นมาตรงบันไดดูครับคุณคุณจะเจอกับสิ่ง สิ่งดีๆ
ว้าว
ตอนนี้เหลือ
หันมามองตรงบันไดก็ได้เนี่ย
พบเจอห้องผีด้วยเทอร์โมมิเตอร์
ไม่
เทอร์โมมิเตอร์
หนูไง
ต้องขึ้นแต่มาดูตรงที่บันไดก็ได้เนี่ย
thermo คือของหนูแต่หนูยังจับไม่ได้ใช่ไหม
ไม่จับจับอะไรไม่ได้เลย
บันไดเนี่ย
เหลือแล้วภารกิจเดียว ว้าวไอ้นี่คงไม่น่าจะ work ละหนูหนูเอา stamina ไอเอ่อเอ่อ sanity ไหมล่ะโอ้โห ของคุณนัทนะของคุณ เอ บี ซี เหลือศูนย์
แสดงว่ามันต้องล่าผมแล้วล่ะ
เทอร์โมมิเตอร์
เออเพราะตอนนี้มันน่าจะล่าคุณ เอ บี ซี แล้วล่ะ
เพราะเราออกมาข้างนอก
ผมอยู่ตรงกระจกฮะ
เอาวะ ไปเดี๋ยวไปดูซิเผื่อแค่พบเจอผีในห้องเทอม
เอออย่าลืมนะเราสามารถเอ่อตั้งกล้องได้เออพี่หมอเช็คกล้องในกดตัว J ดูแล้วไปที่กล้องอ่ะ
กล้องใช่ไหม cam หนึ่งอ๋อมีคนตั้งกล้องไว้
ผมวางไว้แล้ววางกล้องทิ้งไว้
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
มีคนทิ้งกล้องไว้ตรงนี้
ไม่รู้ว่ามันกดถ่ายได้หรือเปล่า
ไม่น่าได้มันได้แค่ดูอ่ะ
มันดู
มันดูได้
มันเอาไว้ดู ghost orb กับผีไม่ใช่เหรอ
เหมือนเหมือนเป็น เออจับจับแค่ว่ามันมีผีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เดินช้าๆสัก
มีโน้ตอ่ะทุกคนมันมีโน้ตอยู่ตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยเหี้ย หนู
โอ้โหมา
ชิ
ทุกคนมัน
แต่ไกล
บหาย
มีโน้ต
เลย
แล้วมามิ
อยู่ตรงนี้
มันขึ้นไปชั้นสอง
ประตูล็อก ชั้นสองอีกแล้ว
อ้าว
หนูเตรียม หาที่หลบ โอ้ยเหี้ยมามา
ไหนอะโอ้
มันเป็นอะไรกับชั้นสองเนี่ยแต่มันไม่วาร์ปนะ
มามิ แต่มันมันจับไอ้นี่ไม่
อ้าว
ไม
ได้อ่ะมัน
่
มันไม่ขึ้นเลย
เรียบร้อย
ไม่ขึ้นอะไรเลยเทอร์โมมิเตอร์ยังไม่ขึ้นไอ้เนี่ยเครื่องวัดเนี่ยยังไม่ขึ้นเลย
เข้าร่วมลัทธิ พี่พี่ห้องห้องนี้มีโน้ต
เออไหนไหนไหนอะไรวะขนาดอยู่ใกล้ๆนะมันยังไม่ขึ้นเลย
พี่พี่ห้องนี้มีโน้ตห้องนี้มีโน้ต เนี่ยโน้ตอยู่บนโต๊ะอะเห็นไหม ข้างในนู่นอ่ะ
อ๋อไอ้นู้นเหรอ
ได้วางสมุดกันไหม
อ๋ออันนี้พี่พี่เก็บ
สมุดเรา
ใช่มันคือโน้ตอะไรผมหยิบไม่ได้
พี่พี่หยิบแล้วแต่ไม่รู้อ่านยังไงมันไม่มีให้กดอ่านเลยชิบหาย
ขอ ปักหมุด
ฮัลโหลเจ๊
ยากละงานนี้
เราเดินได้ชิวๆแล้วเราตายแล้ว
เรากลัวผีเอ้ยไม่แน่นะเว้ยมันอาจจะ jump scare เราก็ได้
เออระวังนะมีผีโดน jumpscare ซ้ำได้
ไม่ jump scare ผีเจ๊
เจอแต่ fingerprint
พี่ คุณ ABC ข้างบนมันมีซิงค์น้ำน้ำเน่าน้ำเสียอยู่
น้ำเสียใช่ไหม
ปิดละปิดละปิดละ
เสีย
ส่วน
ห้องเนี้ยแค่ขึ้นแค่สองเนี่ยไม่เจออะไร
แค่นั้นใช่ไหม
หรือว่าต้องเอาของมาวางไว้ข้าง
อะไรวะ
อ่ะลองลองเอาสมุดลงไปวางข้างไหม
ล่าง
อืมดูเผื่อมันจะเขียน
เลื่อน
สมุดตรงศพผมมีคนเอาไปแล้วบอ
เดิน
เอาละภาวนาว่าอย่าเพิ่ง
ตัว
ตัวโยกอะ
วาร์ปนะฮะอย่าเพิ่งมานะฮะเพราะผมไม่มีตู้
อะไร
ผี jumpscare เหี้ย jumpscare เมื่อกี้
อ๋อ
อะไร
เอ้าโดนคนเดียวเจอสมุดแล้วนะฮะ
มึงยังไม่หยุดชักอีกหรอเบิ้งมึงลอยแล้วโลกมึงเป็น
ยัง
<laughs>
สิบนาทีแล้วนะ
ยังไม่หยุด
ยัง
ยังไม่หยุด
เอาละ
มือติดพื้นมือติดพื้นมือติดพื้นมันหายบักไม่ได้
อย่านะผมไม่พานะ
แล้วคือเมื่อ
อืม
เอาละตรงนี้แหละ
กี้เจอผีก็ไม่
โอ้
ตรงนี้แหละ
ติดไม่แต๊ดไม่เติร์ดอะไรสักอย่าง
จริง อ๋อเนี่ยห้องหัวกะโหลกดูดิ ยี่สิบ เฮ้ยลบสองลบสองตรงนี้ลบสอง
อยู่มานานแล้วแต่แต่ไม่รู้
เฮ้ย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 
ฟิชชิ่งเราแอบตู้
เอ๊ะ
อ๋อผีไอสัตว์
รอก่อน
ลบสาม
ห้องไหนพี่
ตรงนี้ตรงนี้
แสดงว่าห้องนี้แหละห้องนี้จริง
แสดงว่าเราเราเดินข้างบนจนไม่ได้เดินลงมาข้างล่างเลย
ลบสี่
ใช่
เออ
แต่ตอนเจอมันมันก็ไม่ติดไม่เติร์ด
ๆห้องห้องมีติดลบ
อืม อะไรครับเนี่ย
เอาล่ะอีกแล้วเหรอ
ลองลอง spirit box กับผีหน่อย
เออคุยคุยดูสิ
อยู่ไหน
เครื่องคุยกับผี
อยู่ไหน
อยู่ไหนล่ะ
อยู่บนรถบ่แม่นบ่
เออวะ
อยู่บนรถ
มีคนเอาไปทิ้งเหรอ
ทิ้งไว้บนรถ
โอ
อยู่
้
อยู่อยู่บนรถปูนนะอยู่บนรถปูน
ลา ดู อี เอ็ม เอฟ ห้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวบอกกัน
รู้สึกเอ่อโรงพยาบาลนี้ค่อนข้างนานเอาเรื่องนะฮะ
emote
อืม โหดด้วยแล้วก็
ใครมันนอนตะแคง
สถานที่กว้างด้วย
เออไม่ใช่ emote motion motion ดู motion ด้วย
กันเนาะ
แล้วก็ ghost orb อือหือ
อืม
ให้ดูมันให้ดู ghost orb ด้วยอ่ะ ก็เอากล้องมาตั้งห้องเนี้ย ใช่ก็เอากล้องมาตั้งที่นี่จริงๆพี่หมอ
อืมอืมอืมอ่าเดี๋ยวเอากล้องมาตั้งดีกว่า
แว่นพี่มันใช้ดูได้นะ
แต่ถ้าที่ดูไม่มีร่อง
อ้าว
ใช่แล้วก็แว่นพี่มันใช้ดูได้นะ
รอยอะไรเลยนะ
ghost orb อ่ะ
แต่ตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็น ghost orb
กูใช้ที่ใดกูไม่เคยเห็นเหี้ยอะไรสักที เอากูจริงๆ
ลูกกลมๆลอยกระป๋องแสดงไม่มี
ไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นแสดงว่าไม่มี
ghost orb
ไม่มีอะไรลอยตุ๊บป่องเลยเออยังไงเนี่ย
โอ้โห นี่ก็เปิดทุกเครื่องเลย
เอามาอีกละ
เสียงเสียงเสียง
หาเอ้ย
เอ่อต้องจูตรงนี้แล้วล่ะ แต่ผมดักถ่ายแล้วแอบตู้ตรงเนี้ยผมน่าจะแอบหรือพี่หมอแอบ
โอเคโอเค อ่า เฮ้ยนั่นปะ
อยู่อยู่ในเนี้ยมันตู้อยู่ นะ
เฮ้ยเหี้ยมามาแล้ว
มาแล้วลอยมาแล้วปิดคอมาเชียว คอมาเชียวนี่ถ่ายเลย
โอ้โน
พี่หมอ พี่หมอตู้มันอยู่ตรงนี้
สู้ๆครับคุณ เอบีซี
เรียบร้อยคุณ ABC รีบออกเถอะ
สู้ๆจ้า
อยู่คนเดียวแล้วไม่
รีบออกรีบออกคุณเอ
เดี๋ยวตุยเดี๋ยวเงินติดลบโอเคออกมาก่อน
บี ซี
ไป
ไปไป
เพราะค่าสติเหลือศูนย์
ออกมา จริงออกมาเดี๋ยวนี้ <chuckles>
คุณคุณ เอ บี ซียิ่งน้อยน้อยอยู่ด้วย
สุดท้ายฮะผีเก็บสามมาสวยพี่สวย
เชี่ยผีโหดว่าเก็บสามเลยอะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดินไปดูสมุดให้
เออเดินไปเดินไป เช็คกันหน่อยสิ
ไปด้วยไปด้วย
ไป
อะไรวะ
มึงได้อัดไว้ปะ
คนนั่งรออยู่บนรถนะเดี๋ยวผีไปดูให้
เอาล่ะเป็น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผีพา
ยานอยู่ในรถ
รอด้วยรอด้วย
พาไปดู เดี๋ยวผีจะคอยช่วย
ฮะ
ข้าส่งกุมารทอง
จริงๆตอนนี้ชอยไม่เหลือผีเขียนเลยสักตัวไม่ต้องไป
เอาไปสำรวจ
อืม
เดินดูก็ได้นะไม่มีผีเขียนเลยสักตัว
ใช่ไหม
ไม่เขียนไม่เขียน
ไม่เคย
ตอนนี้มันไม่มีผีเขียน
ฮะเน็ตเน็ตดีเลยก็เลยเออ
โอเคโอเค อ๋อมันดีเลย
มีแต่ fingerprint ทั้งนั้นเลย
เราเราได้ยินช้า
โอ้ไม่นะไทสัน
แสดงว่ามีคนตุยเยอะที่นี่ก็เลยแบบว่าเกิดยมทูตประมาณนั้นเหรอ
<laughs>
ไม่เขียนเลย
ก็ไม่แน่มีกะโหลกเยอะ
จับอะไรไม่ได้
ไม่มีกล้องอยู่แคมป์หนึ่งชั้นไหนก็ไม่รู้
ใช่
อ๋อ
อี เอ็ม เอฟ ก็ขึ้นแค่สองนะ
เออเครื่องตรวจจับเออผีที่แบบว่าเซ็นเซอร์นี่มันเราไม่ได้เอามาใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาเข้าเลย
อ่าไม่ไม่
อยู่บนรถไม่ใช่เหรอคว่ำอยู่ที่พื้น
อยู่บนรถจ้ะ
คิดว่า
ท่านนั้นจะตรวจเซ็นเซอร์ก็ต้องเจอแหละถ้ามัน
มันมาเป็นตัวขนาดนั้น
เป็นไม่มีสิทธิ์ว่าอาจจะเป็นโยไคเหรอ
เอ่อ โยไคพีต้าดุง
เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปใช้เลยเราก็เลยไม่รู้
ก็ไม่แน่ ผีมันไม่สูงอ่ะ
เดี๋ยวนะ โยไคเหรอ
โยใครสูงปะ
ไม่สูงไม่ใช่ไทย
เออโยโยไคก็
ไทยเย เบนชีก็ไม่น่าใช่
โยไคก็เล่นอิเล็กทรอนิกส์
โยไค
ก็คิดว่า
อิเล็กทรอนิกส์ใช่คอมเปิดอย่างเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่
เอองั้นก็มีความเป็นไปได้นะ
โยไคน่าจะโยไค
โทรทัศน์ก็เปิดทุกอัน
เออมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นโยไคนะ
คอมเปิด
มีแต่คอม fingerprint ก็เยอะสุด
คิดว่า ห้าสิบห้าสิบแล้วตอนนี้
ที่ผีเขียนที่ผีเขียนได้หมายถึงอยู่บนคอมหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะว่ามันจะอย่างนั้นหรือเปล่า
ๆมันมันรู้สึกว่ามัน
รอกดเลยนะฮะ
อ่ะพี่ว่าโยไค
มัน จับใจความไม่ได้
พี่คิดว่าอาจจะเป็นโยไค
อ่ะโยไคเหมือนกัน
เดา
เอ้ครับผมจะกดละ
อ่ะพี่จะคิดว่างั้นนะ
ถึงหมอหาย
โยไค มาแล้วจ้า
โอเคไปกันเลย
ได้
เอ๊ะ
ผีปิดไม่ได้ต้อง
ฮะ
ต้องให้คนเท่านั้น
ปิด ผีปิดไม่ได้ใช่
คนก็ปิดว่าได้
เอา
อ้าว
โอเคได้ละ
อ้าว
<laughs> ดูสิจะใช่ไหม
โอ้แต่ละคน
คือยังไงครับเนี่ย โยไค
เย้
โยไค
โอ้ยในที่สุดก็ถูกอุ้ยได้ตังค์สี่ร้อยกว่า
อู้แปดร้อยเลยเหรอ
ว้าวร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
ทางนี้แปดร้อยครับเพราะเจอมามากแล้ว
ผมได้สี่ร้อย
เออเจอเยอะใช่ไหม
สี่ร้อยยี่สิบ
เชี่ย นานมากฮะสำหรับแบบตะกี้นี้